สวัสดีครับ Paul the Next ครับ Knowledge Sharing นะฮะ วันนี้ขออนุญาตมาแชร์คำว่านะครับ professional นะ professional นี่หมายถึงความเป็นมืออาชีพใช่ไหมคุณชุติมา
ใช่
ในมุมมองของคุณนี่คืออะไรฮะคำว่ามืออาชีพแปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าเถ้าแก่
แปลว่าเถ้าแก่เนาะเถ้าแก่แปลว่าอะไร
เถ้าแก่แปลว่า
เออเรามาคุยกันนิดนึงคำว่าวันนี้ keyword คือ professional
เอ่อมีการบริหารจัดการที่ดี
บริหารจัดการที่ดี
เอ่อ
แปลว่าอะไรครับ ผมจะถามไปเรื่อยๆนะ
ทุกเรื่องคือเรื่องของเรา
อันนี้คือ funnel question นะ นี่คือสไตล์การตั้งคำถามแบบ powerful question ส่วนหนึ่งของ
อ่า อันนี้คือเถ้า แก่
powerful question คือ
อืม
funnel question เวลาที่เราคุยกันอย่างเงี้ยนะครับ เราจะต้องตอบตอบมาปุ๊บ เราก็จะถามต่อว่า เพื่อจะ drill down ไปเรื่อยๆ เจาะลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ อะไรต่อครับ คุณชุติมาลอง
ทุกเรื่องคือเรื่องของเราไง
ทุกเรื่องคือเรื่องของเราอะไรครับ อะไรคือตัวหลักๆ
ก็
เราเราลองมาไล่ตัวหลักๆ ของ keyword หลักๆ ของความเป็น professional ดูครับ
มีเอ่อมี value ในเนื้องาน
สร้าง value ในเนื้องานอ่ะฮะ
อืม แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
โอ้โห ไล่กันไป ผมว่าดีไม่ดีหลายสิบเลยนะ อ่า ผมผมแชร์นิดนึงความเป็น professional นี่ข้อที่หนึ่งนี่คือทำงานอย่างมีระบบก่อนนะ professional ต้องมีระบบต้องมี part pattern แล้วก็ parameter ที่ชัดเจนนะฮะ part คืออะไรฮะ หมายถึงว่า routine นั่นแหละนะครับ การทำงานเนี่ย growth habit คืออะไรนะครับหนึ่งสองสามสี่ต้องไล่ได้นะครับ ซึ่ง professional เอ่อในมุมมองของผมเนี่ย ผมก็มี keyword ที่ผมเรียกว่า triad นะฮะ triad นี่จะพูดบ่อยมาก หลายคลิปจะพูดถึง triad นะครับเพราะงานของผมมันคืองาน operation เพราะฉะนั้นงาน operation หัวใจเนี่ยนะครับ มันก็คือเรื่องของระบบที่ดีนะครับ ระบบที่สร้างไว้แล้วเราจะต้องเป็นเป็นตัวอย่างในการทำระบบดังกล่าวนะครับนะฮะอย่างเช่นระบบ ซี ซี ห้าจุดศูนย์ เนี่ย Core Competency ห้าจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเอ่อ Employee Engagement Platform ตัวใหม่เนี่ยที่ซึ่งผมได้ดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพิ่งเริ่มใช้ในต้นต้นเดือนสิงหา คุณชุติมาเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ ในเรื่องของระบบ ซี ซี ห้าจุดศูนย์ ที่เราเพิ่งเริ่มใช้ในต้นเดือนสิงหา หกสามเนี่ยครับ
engagement ที่มากขึ้น
engagement มากขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ของของ employee นะ ของ staff เรานะ
อ่า
อ่า ของผู้บริหารด้วยแหละ เพราะว่าทุกคนต้องมาเป็นไงฮะ ต้องมาเจอกัน ต้องมาคุยกันมากขึ้นนะครับ
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
โอ้โห ขึ้นจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่หลังจากที่มาใช้ตัว
หมายถึงครึ่งโรงพยาบาลอะ
อืม
แต่ก็ยังมีอีกครึ่งหนึ่งที่ก็ยัง
โอ้ขึ้นมาห้าสิบโอเค
เออ มันก็เกิน มันก็ครึ่งหนึ่งอยู่นะ
ผมว่า ผมว่าเป็นตัวเลขที่ที่ยอมรับได้
แล้วก็
ผมว่าค่อนข้างดี
กิจกรรมที่เขา create ขึ้นเองมันเยอะขึ้น ไม่ใช่ว่าเราต้องพาทำเสมอไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
อืม
นั่นแหละครับ นะฮะ คือแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขามีความสามารถที่จะ create activity แล้วก็สร้างแพลตฟอร์ม social platform ใหม่ๆ ในองค์กรนะฮะ เพื่อให้เกิดการ cross Function collaboration นะฮะเพื่อให้แผนกที่หนึ่งมาจอยกับแผนกที่สองนะครับ มาจอยกับแผนกที่สามทั้งทั้งที่สามแผนกนี้ก่อนที่จะมีระบบตัวนี้อาจจะไม่ไม่มีโอกาสได้จอยกันเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของ professionalism คือคุณต้องทำงานเนี่ยนะฮะที่คุณออกมาเนี่ยหรือบริหารจัดการเนี่ยนะครับ อย่างเป็นระบบนะครับ ข้อที่สองมีอะไรฮะ อาจจะไม่ต้องนับหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ว่าไล่ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ
อืม
ข้อต่อมามีอะไรบ้างครับ professionalism ต้องมีการวางแผนในการทำงาน ถูกไหมคุณชุติมา
ค่ะ
เออต้องมีการวางแผนนะ เมื่อไหร่จะทำอะไรจบสิ้นเมื่อไหร่ deadline คือเมื่อไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะหลุดจากแผนไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเนี่ย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราอยู่ในแผนแล้ว ถือว่ารับได้ไหม
อืม
นะครับ ข้อต่อมาคืออะไรครับ คุณช่วยมาแชร์ด้วยกัน
อืม แชร์ด้วยกันเหรอ
นะอ่ะฮะข้อต่อมาคืออะไรฮะความเป็นมืออาชีพครับ compassion ต้องมีไหม
อืม
compassion แล้วก็เอ่อในเรื่องของ empathy นะ
อ่าฮะ
มืออาชีพจะต้องไม่ในยุคนี้สมัยนี้ต้องไม่ชี้นิ้วด่าชาวบ้านนะฮะ
ไม่ fix
ไม่ไม่เป็น fixed mindset ต้องมี growth ต้องมี
โกได้
growth mindset นะครับ ในส่วนของมืออาชีพนะฮะ อ่านะฮะ ต้องยึดมั่นนะฮะผลประโยชน์ขององค์กรเป็นหลักก่อนนะครับ หรือผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักก่อนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามีโอกาสแล้วก็ไปใช้โอกาสตรงนี้ เป็นผลประโยชน์ส่วนตัว อันนี้ไม่ใช่มืออาชีพละนะครับมืออาชีพต่อไปคืออะไรครับ
ค่ะ มีจุดยืน
อ่ะมืออาชีพเนี่ย ผมคิดว่ามืออาชีพยุคใหม่เนี่ยนะ ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นคนเก่งไปทุกด้านนะ แต่จะต้องเป็นคนเก่ง ในเชิงของ เรียนเชิญคนเก่งๆอ่ะ มา พัฒร่วมพัฒนาองค์กรเราได้อ่ะนั่นน่ะคือมืออาชีพของแท้
อือฮึ
นะฮะดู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 ท่านประธานธนินอย่างนี้นะ คนเก่งๆเนี่ยจะต้องเป็นของ ซี พี นั่นคือนั่นคือปณิธานของท่านท่านประธานนะหนึ่งในปณิธานของท่านเลยนะ คนเก่งๆจะต้องมาทำงานให้ ซี พี ซี พี ด้วยตัวเองด้วยตัวผู้บริหารเองท่านเก่งในเรื่อง ที่จะต้อง เป็นเรื่องของการเชิญคนเก่งๆมาร่วมงาน นะคิดออกไหมนี่คือ skill ที่จะต้องมีนะฮะจะต้องสร้างแพลตฟอร์มให้ให้คนเก่งๆอ่ะเขาอยากมาทำงานกับคุณ
อืม
นึกออกไหม ไม่ใช่พอคนเก่งๆใครเก่งกว่าคุณเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเหม็นหน้าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันเก่งกว่ากูอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคใหม่เนี่ยเราเราจะต้องเชิญ ผมเป็นคนไร้ gen นะ gen คือ generation นะผมไม่สนนะ ใครเก่งผมคุยได้หมดผมบอกเลยจะเป็นน้องอายุสิบห้าผมก็คุยถ้าน้องเก่งเรื่องนี้ นะฮะผมบอกเลยขอสมัครเป็นลูกศิษย์น้องเรื่องนี้ครับ
อืม
นะครับหรือคุณแก่อายุหกสิบห้า เจ็ดสิบเก่งเรื่องนี้ครับผมก็ขออนุญาตเป็นลูกศิษย์ท่านเลยครับ เพราะฉะนั้น ผมเป็นคนไร้เจนฮะ นะฮะ Gen เนี่ยในความหมายของผมนะขอแชร์ตรงนี้นิดนึงนะ Gen เนี่ย G E N นะ G ย่อมาจากอะไรคุณชุติมา ลองเดาใจผมดูดิ G เนี่ยหนีไม่พ้นคำว่า growth ถูกไหม
Growth <laughs> ว่าแล้ว
จะเป็นจะเป็น Gen X Gen Y Gen Z Gen Alpha คือ Gen อะไรก็ช่างต้องมี growth ครับนะฮะต้องมี G แรกคือ growth ครับอ่า E คืออะไรครับ
Empathy เหรอ ไม่รู้อะ experiment
E คือต้อง
experience
ไม่ใช่ฮะ E คือต้องมีการนะครับ มีเรื่องของ engagement ครับ
อือฮึ
นึกออกไหมฮะ engagement คือ commitment นะฮะนะฮะต้องมีนะฮะ
กล้องไปไหน
ตัวตัวตัว E
ลงไปกัน
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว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 รอก่อนก็ได้ไม่เป็นไรรอสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยคลิปนี้จบก่อนก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้น
อ่ะอ่ะเดี๋ยวลงให้
G นี่คือ growth ไม่ว่าจะ gen ไหนเนี่ยเราต้องมี growth นะครับ growth เนี่ยต้องดูเป็นวันต่อวันเลย จากกิจกรรมที่เราลงมือทำนะครับเอ่อช่วงนี้โควิด ก็ดีอะไรก็ดีนักท่องเที่ยวน้อย เศรษฐกิจไม่ดีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยอย่าไปเน้น growth ในเรื่องของตัวเลขมากนักเลยนะครับ มันทำไม่ได้หรอกมันเป็นทั้งโลกอะนะฮะให้มาเน้น growth ในเรื่องของการพัฒนาองค์กรดีกว่า พัฒนา mindset ของคนดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัว G นะฮะตัว E ก็คือ engagement engagement ทำยังไงถึงจะมีนะฮะทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนะครับ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะมา engage กันมากที่สุดนะครับ สร้าง commitment ต่อกันมากที่สุด เพื่อที่จะปั่นโมเมนตัมขององค์กรให้มันเป็นกลายเป็น upward spiral คือมันปั่นขึ้นนะครับ อันนี้แหละครับคือหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้น E คือ engagement engagement นะครับ productivity ของ engagement ก็คือการปั่นโมเมนตัมนะฮะ productivity ของ engagement คือการปั่นโมเมนตัมขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ซี อี โอ ซี อี โอ สมัยใหม่เนี่ยจะต้องเป็นนักปั่นโมเมนตัมขึ้นนะครับ ปั่นให้เป็นนะครับ G E N N คือ new value นะฮะ เพราะฉะนั้น Gen ในความหมายผมไม่ใช่ว่าคุณแก่แล้วคุณอย่าไปยึดติดกับประสบการณ์เดิมๆ ไอ้พวกเด็กยุครุ่นใหม่ชอบพูดอย่างนี้นะฮะ ผมอยู่ Gen X นะฮะ ผมก็มีทั้งผมไม่สนว่าผมจะ Gen X คุณจะ Gen Y Gen Z Gen Alpha Gen อะไร คุณเก่งเรื่องไหนผมขอเรียนรู้กับคุณนะครับ
อือฮึ
นะฮะ แล้วผมก็จะเป็นนักเรียนไปตลอดชีวิต
อืม
นะฮะ N เนี่ยคือ new value คุณต้องสามารถสร้าง new value ได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะ ไอเดียใหม่ๆต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้คือคำความหมายของคำว่า Gen เนาะ เพราะฉะนั้น professionalism มันจะเกี่ยวไหมว่า Gen ไหนจะเป็น professional Gen ไหนจะไม่ใช่มืออาชีพไม่เกี่ยวเลยนะฮะ อ่า ข้อต่อมาของมืออาชีพคืออะไรคุณชุติมา เราแชร์กันอีกสักครู่นะฮะ นิดนึงนะฮะ ข้อต่อมาของคำว่ามืออาชีพคืออะไรฮะ ตรงต่อเวลานะ นะ
อืม
เออเข้าหาลูกค้าไหม Dialogue ไหม ซี เอฟ เอ็ม ไหม ซี เอฟ เอ็ม คือ Coach Far Mentor ที่ไปเรียนกับอาจารย์วรพัฒน์ได้
อันนี้ด้วย อืมเขาเรียกว่าอะไรถ้ารับปากอะไรกับใครแล้วอะต้อง
โอ้การการให้คำมั่นสัญญากับใครแล้วเนาะ
ให้คำมั่นสัญญา
เออก็ก็ควรจะทำตามนั้นเนาะ
อืม
เอออันนี้สำคัญนะฮะความเป็นมืออาชีพเนี่ย
ใช่
speed ก็สำคัญนะ นะผมว่ามืออาชีพที่ดีเนี่ยจะต้องสามารถที่จะ deliver your promise นะ เขาเรียกว่า under promise แต่ over delivery เนี่ยคือมืออาชีพนะครับมืออาชีพจะต้องเป็นนักสร้างว้าวและเป็นนักนักสร้าง story นะครับนักสะสม story
อืม
แล้วมืออาชีพในอีกระดับหนึ่งถ้า up level ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะต้องเป็น content builder ได้ นะครับจะต้องสร้างคอนเทนต์เองเป็น
อืม
นะครับเมื่อสร้างคอนเทนต์เองเป็นแล้วนั้น คุณก็จะขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งคือคุณจะเป็น System Designer ได้ คุณก็จะสร้างระบบให้องค์กรได้ ระบบอะไรที่มัน มันทำให้ มันทำให้องค์กรคุณเกิดการ commitment ร่วมกัน หรือ engagement อย่างที่ผมว่า engagement platform นะครับที่ผมดีไซน์มาก็คือระบบ ซี ซี ห้าจุดศูนย์
อืม
up กว่านั้นอีกก็คือคุณต้องเป็น Dream Designer ได้ เห็นไหมผมไล่ hierarchy ให้คุณชุติมาเห็นนะ up สูงสุดณตอนนี้คุณอาจจะเป็น Dream Designer ได้ คุณออกแบบความฝันเองเป็น คำว่า Dream Designer แปลว่าอะไรคุณชุติมา
อ่านักสร้างฝัน
นักสร้างฝันไม่ใช่ฝันไปเปิดร้านกาแฟนะ คือคุณคุณจะต้องสามารถฝันได้ว่า แต่คุณจะตั้งคุณจะคุณต้องตั้งคำถามก่อนที่คุณจะฝันใช่ป่ะ ถ้าคุณมีห้าร้อยล้านตอนนี้คุณจะทำอะไร
อืม
ร้อยล้านนิดเดียว
แป๊กนิดเดียว
ผมไม่ได้ว่าผมมีนะ แต่มันนิดเดียว
อืม
เอาไปสร้างตึกตึกหนึ่งก็จบแล้วร้อยล้าน ถ้าคุณมีห้าร้อยล้านอ่ะคุณมีพันล้านคุณจะทำอะไร นะฮะ
ทำอะไรที่มันต่อยอด
เศรษฐีจะตอบได้หมดเลยนะฮะว่าจะทำอะไร เพราะเศรษฐีจะอยู่กับการคิดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเศรษฐีเขาจะฝันแบบเป็นระบบ นึกออกไหม
อืม
แต่ถ้าเรา เป็นคนทำงานหรือเราเป็นคนทั่วทั่วไปอย่างเงี้ย เราอาจจะระบบอาจจะไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเรียนรู้ครับว่า ฝันของคนที่เขา ที่เขาที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาฝันยังไงเขาคิดอะไรอะไรคือ next the right next move ของเขา
อืม
นึกออกไหมฮะ อันนี้คือนี่คือเรื่องของอะไรครับ นี่คือเรื่องของการการฝัน นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝันเป็นไหม ฝันเป็นนี่สำคัญมากนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นฝันแบบคนทั่วไป คุณต้องฝันอย่างมีระบบ เพราะคำถามแรกถ้าคุณจะไปลองศึกษาเรื่อง Dream Designer ดูนะฮะ คือคุณจะฝันยังไง ถ้าคุณมีพันล้านคุณจะทำอะไร ห้าร้อยล้านร้อยล้านก็ได้ หรือคุณจะเริ่มจากร้อยล้านขึ้นไปก็ได้ ว่าคุณจะทำอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะบอกผมว่าเฮ้ยฝันแล้วว่าอยากจะมีบ้านมีรถมีซื้อที่ดินให้พ่อให้แม่ ดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นเรื่องดีคุณทำไป นะยี่สิบล้านพอไหมคุณยังเหลือแปดสิบล้าน ถูกไหมครับ แล้วแปดสิบล้านเนี่ยคุณจะไปทำอะไร เก็บไว้ให้ลูกเฉยๆไหมหรือจะเอาไปทำลงทุนอะไรยังไง ผมไม่รู้ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่ประเด็นของเรื่องของ Dream Designer คือคุณจะต้องไปดีไซน์ให้มันเป็น systematic นะครับเราต้องมีผลลัพธ์บวกกับตัวคุณองค์กรคุณและครอบครัวของคุณ ถูกไหมครับ คุณที่มาแชร์อีกนิดนึงนะฮะ หรือจะเป็นคำถามก็ได้นะฮะ แล้วเราจะจบคลิปนี้ประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ เชิญครับ
ขอตัวอย่างหนึ่งคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นมืออาชีพมากที่สุด เพราะอะไร
คนที่เป็นมืออาชีพมากที่สุดนะ โอ้ผมว่าหลายคนเลย อาจารย์วรพัฒน์อาจารย์พินโย นะครับ เอ่อ พี่วิรัตมืออาชีพ
ทำไม
พี่หมูก็มืออาชีพ คือพี่อีทก็มืออาชีพ เอ่อ นะครับ หลายๆคนที่รู้จักก็มืออาชีพกันทั้งนั้น เพราะว่าท่านเป็นคนที่มืออาชีพในในมุมมองของผม แต่ละท่านที่ผมได้เอ่ยนามมา แล้วยังมีอีกหลายท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะ แต่ท่านก็เป็นมืออาชีพเหมือนกันนะ คุณสมบัติที่ท่านมีแต่ละคนนี่เป็นคำถามคำถามที่ดีมาก คือท่านเหล่านี้เป็นคนที่เป็นนักสร้างแพลตฟอร์มอะนึกออกไหม
อือหือ
คือเป็น platform builder อะนะครับ เพราะมืออาชีพในมุมมองของผมคือแต่ละท่านนี่เป็น platform builder ท่านจะสร้างแพลตฟอร์มต่างๆ เวทีต่างๆ เพื่อให้ลูกศิษย์ของท่านก็ดี หรือคนภายนอกก็ดีได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกันเรียนรู้ครับ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า learning organization ขึ้นนะครับ เอ๊ะคุณถามแล้วคุณฟังผมหรือเปล่าเนี่ยนะนะฮะในในกล้องเห็น อ่ะคุณถามมาอีกหนึ่งคำถามครับ
ฟังค่ะ
ถามอีกหนึ่งคำถามครับ
อ่ะ อันนี้ไม่ให้บอกชื่อคนเนาะ
เออ
ตั้งแต่เคยเจอมาเนี่ย คนที่ไม่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาไม่เป็น
คุณชุติมาเป็นคนที่ตั้งคำถามได้ดีนะ เออ
เขาไม่เป็นมืออาชีพเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ คนที่เป็นมืออาชีพที่ผมว่าเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาไม่มืออาชีพเรื่องอะไรใช่ไหม
อืม
เรื่องอะไรที่เขาควรจะเพิ่มใช่ไหม
อืม
ผมว่า value value ที่มันแหวกแนวอะมันยังไม่แหวกแนวพอ
แหวกแนว
เออเขาคุณเข้าใจคำว่าแหวกแนวไหม
แหวกที่แหวก
คือเจ๋งทุกคนนะ ไม่ใช่แต่ละท่านเนี่ย คือที่ผมพูด เอ่อ ชื่อท่านมา ท่านก็เก่งระดับประเทศกันทั้งนั้นนะ เออ แต่ว่าผมอยากจะขอความแหวกแนวและ และจะทำยังไงให้ความแหวกแนวของท่านน่ะ ลงมาสู่ระดับภูธร มาถึงพวกผมได้อะหรือมาถึงคนที่แบบระดับเป็น เอส เอ็ม อี ได้อะแล้วทำให้เขาโตเร็วขึ้นน่ะ คือ คือ คือผมยังไม่สามารถที่อธิบายเป็น เป็น system ได้หรือเป็น wording ที่ชัดเจนได้ แต่ผมคิดในในในหัวผมตอนนี้ว่าแต่ละท่านน่ะควรจะมีการแหวกแนวมากกว่านี้ครับ นะฮะคือท่านเป็นมืออาชีพแล้ว แต่ถ้าจะอัปเกรดเป็นมืออาชีพของมืออาชีพยิ่งขึ้นนะนึกออกว่า คุณต้องแหวกแนวขึ้นไปอีก คำว่าแหวกแนวคืออะไรเนี่ย แต่ละไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาตัดสินใคร เพราะฉะนั้นท่านลองไปคิดต่อนะฮะ ผมขอฝาก keyword สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็คือคำว่าท่านแหวกแนวพอแล้วหรือยังนะฮะที่จะขึ้นมาเป็นนักนักบริหารหรือที่จะเรียกตัวเองว่ามืออาชีพ ซึ่งมืออาชีพผมก็ขอบอกนะฮะ มีทั้งมืออาชีพระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่ท่านอาจารย์วรพัฒน์ได้ได้กล่าวไว้ว่า leadership นั้นมี เก้า เลเวล นะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยเอาตรงนี้มาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมพอล เทนเอ็กซ์กับคุณชุติมาตั้งพัฒนภักดีนะครับ ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนใน session ของ knowledge sharing ใน keyword คำว่า professional นะครับ แล้วฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่า วันนี้คุณแหวกแนวพอหรือยังขอบคุณครับ